ค่ะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Mlik choco นะ เราอัดไป2รอบแล้วแต่ โอ้ไอ้นี่อีกแหละ เบื่อ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ ออกเลยไม่ไหว อันนี้ใช่ไหมที่มึงมีอันนี้ใช่ไหม ซื้อ เอาไป เริ่ม เดี๋ยวเจอ อ้าว แล้วมาอยู่ทีมเดียวกับมันโอ้ เกินบางทีเนี่ย เกินไปครับ เอาไอ้นี่ เฮ้ยฉันยิงไม่ได้โอ้ย อะไรเนี่ยแล้วมาอยู่ทีมเดียวกับมันเฉย เกินไปละ โชคชะตาฟ้าลิขิต
What?
ฉันละเกลียดแกจริงๆเพื่อน เอา ค้าง เอา โชคชะตาฟ้าลิขิต เดี๋ยวก็ตายไม่นานหรอกเราหรอใช่ ไม่นานเลยแต่ไหนเนี่ย เฮ้ย เราจะเล่นแค่ไม่กี่ตานะทุกคนเพราะว่าเราเหนื่อยแล้วเนาะเราอัดหลายรอบมากแล้วเราไปกดลบ เสียดายเสียดายโอ้ย เบื่อความสะเพร่าตัวเอง หายไปไหนแล้วหนู เอานั่นไง ออกมาดิ เออ เอากดเอง อาซึนะมันไม่ขยับเลย เล็งไม่ได้เลยอะ เล็งไม่ได้เลย สองนัดตายเนี่ยเอาเพื่อนรัดเราอะ รัดเราเฉย โอ้ย งึบ อ่ะงึบปึ๊บปื๊ดตึ๊ดตึ๊ด เอ้ามันตายแล้ว มันมาแล้วเพื่อน ยิงไม่ได้กู อ้าวเล็งให้อีกดีเกิน ให้ออกมาสิเพื่อนโย โยโยโย อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ที่ใดใครส่งใจมาหาเรา เพลงอะไรวะ เอ้า หยุดลอยหลังฉันสักที ฉันละเหนื่อยใจจริงๆ ฉันเหนื่อยใจจังเลยนะเพื่อนนะเพื่อน เพื่อนก็ไปรัดเราเยี่ยมไปเลย เพื่อนเก่งจริงเลยเพื่อนเนี่ย เก่งสุดๆ เอ้าทำไมไม่ตายเนี่ย ยิง3นัดนั่นเลย มันมาอีกแล้ว เฮ้ยตกเอ้าโปปะเนี่ย ตกแล้วขึ้นไม่ได้เนี่ยโปปะ เกินโปปะเนี่ยมึงโปปะ ฉันจะต้องได้ เอ้า โอ้เพื่อนมึงนำอยู่ก็ไปแพ้พ่าย โอ้ยฉันไปอยู่ที่ไหนก็แพ้ เพลียจริงๆ เพลียจริงๆเพลียจริงๆเราชอบอันนี้มา เอาไว้อย่ากดเองได้เปล่าเพื่อนน่ะ ไม่เพื่อนไม่ผิด เอา เจอพวกนั้นด้วย เล็งผ่านตรงนี้ไม่ได้ นี่ไงนี่ไง นี่ไง เราต้องไป ตอนนี้เราต้องไปเอา ขโมยนมเขามาใส่ตรงนี้ของเรา แล้วฝั่งนู้นก็ต้องขโมยนมของเราเอ้ยนมของเขาไปใส่ของเขา
What?
แต่ที่แล้วก็คือใครฆ่าได้เยอะสุดชนะใครฆ่าได้20ก่อนทีมไหนฆ่าได้20ก่อนก็ชนะไปมันมาอีกละไอ้นี่ เดี๋ยวมันก็ตาย เอ้ามันตายแล้วเหรอเอ้า เอา เพื่อนเดี๋ยวเราไปเอาเอง เราเป็นตัวสีขาวไง เราจะเอาได้ไหมเนี่ยเรามันเด่นไง เอ้ย จะมาเล็งอะไรตอนนี้ โอ้ย โอ้ย มาแล้ว มันมาแล้ว เอา ชอบเล็งตอนที่ไม่อยากจะเล็ง ไม่ถนัดกับปุ่มนี้เลยเรา กิ้งไปไม่รอดหรอกมัน โอ้ยอย่าส่งให้เองได้ไหม จะไม่เอาอีกแล้วไอ้ปืนเนี่ย แย่จริงเลย ดอกทองแหมชื่อมึงนี่ เดี๋ยวเราจะเซ็นเซอร์ไปนะไอ้พวกคำหยาบเนี่ย เพื่อนยิงมันดี โอ้ยเพื่อนนะไม่เอาดีเอาแบบนี้ ทำไมไม่ตายงง เออ มาแล้ว เกลียดการที่มันส่งให้เว้ย เอา เนี่ย เออ คือถ้าเราปืนรัวมาป่านนี้คือเราไปเอามันมาแล้ว เราใช้สมาธิในการเล็งเป้า เบื่อ บอกเลย บอกได้คำเดียวเลย เอา เพื่อนคือไปอยู่ตรงนั้นไม่ฆ่ามันแล้ว เราจะไปเปลี่ยนปืน อึ๊บ เออ What? โอ้ย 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 เอา นี่ เล็งให้แล้ว ต้องไปคุ้มกันเพื่อน ทำไมไม่มีคนมาเลยเนี่ย หรือว่าตายหมด แอบก่อน แอบก่อน ให้พวกมันไปหมดก่อน ไปหมดแล้วโอ๊ยโอ๊ย อุ้ย ชั่ว โอ้ยขี้เกียจเบิร์นซะนาย ไปเปลี่ยนก่อน เอาปืนเดิม เอา
เข้าไม่ได้ โอ้เกิน คือฉันแค่ออกมาเปลี่ยนปืนน่ะ
ได้ เออ ได้อยู่สีเดิมจ้า เฮ้ย เพื่อน เพื่อนเอ้ย โอ้ย ไปเอาดีกว่า ไปเอาข้างล่าง ชึบ อ้าว โอ้ย โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ สำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย เสียง ถ้าเราพูดอะไรไม่ดีออกไปก็ขออภัยด้วยนะทุกคนเนาะ บ๊ายบาย